สวัสดีครับ nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับหนึ่งคันเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ก็เป็น Honda City นะครับ ปี ศูนย์สี่ นะครับ สองพันสี่ นะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้เครื่องธรรมดานะครับ ไม่ใช่เครื่อง VTEC นะครับ แต่ก็โอเคขับดีนะครับ อัตราเร่งค่อนข้างดี เกียร์เจ็ด เจ็ด speed แล้วนะครับ <coughs> ราคาหลักหมื่นนะครับ ก็ออกมานำเสนอกันนะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับ หารถราคาหลักหมื่น ราคามอไซค์เอาไว้ใช้นะครับ กันแดดกันฝนนะครับ ก็พิจารณากันเอาด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมรีวิวรอบตัวให้ดูก่อนดีกว่านะครับ ดูสีก่อนนะครับ แต่รถมีทรงยืนทรงค่อนข้างดีนะครับ รถมีล้อแม็กก็ อ่า ออกซิ่งนิดๆนะครับ ออกซิ่งนิดๆแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ พอประมาณได้หล่อนะครับ ส่วนทรงองค์เอวถือว่าดีนะครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูสีกันดีกว่า สีรอบตัวก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ รถมือสองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ไม่เยอะนะครับ รวมๆ สภาพสี ก็น่าจะเกิน น่าจะเกินเจ็ดสิบอะอ่ะผมให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง ไอ ดี เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เครื่อง VTEC ถ้าเป็นเครื่อง VTEC ก็อืมแจ่มเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็วิ่งได้เหมือนกัน นะครับ สีสันรอบตัวถือว่าโอเค นะครับ เท่าที่ผมมองนะ อ่า นี่ผมก็รีวิวตามภาพนะครับ ก็ดูกันไปด้วยพิจารณาประกอบกันไปด้วยนะครับ รถยืนทรงค่อนข้างดีนะครับ ยืนทรงสวย นะครับ สีหลังคาถือว่าดีนะครับ ไม่แตกไม่บวม ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นเรื่องปกติแต่ว่าอันนี้ก็ยังถือว่าใสอยู่นะครับ ล้อนะครับ มีล้อขอบสิบห้ามาให้นะครับ ก็ถือว่าโอเคหล่อๆอยู่นะครับ ลายน่าจะเป็นลาย ซี ยี่สิบแปด นะครับ แต่ว่า อ่า ตัวนี้เขาเรียกลายอะไรไม่รู้แต่ผมว่าสวยเข้ากับรถดีเหมือนกันนะครับ ก็ติดรถมานะครับ เป็นเสน่ห์ของรถไปนะครับ โคมไฟหน้านี่นะครับ เป็นเหมือนกับเหมือนโคมดำนะครับ เหมือนกับโคมแบบโคมดำมาโคมซิ่งนิดๆแต่ว่าสวยนะครับ ไม่ได้สีเหลืองนะ มันไม่เหลืองมันเป็นแบบสีซีดๆสีเขาเรียกอะไรอะสีโคมดำอะครับ โคมซิ่งๆนิดนึงแต่ก็สว่างดีเป็นดอกสีอ่าเป็นไฟซีนอนนะครับสองฝั่งเลย นี่นะครับ โคมดำกลางคืนจะออกทึบๆนะครับ ถ้าปิดไฟนะครับกลางวันก็จะดูทึมๆออกมาหน่อย ถ้ามองไกลๆนะครับแต่ถือว่าสวยนะครับ ผมชอบส่วนตัว ไฟหลังก็เหมือนกันนะครับ เป็นไฟเหมือนไฟโดนัทไฟซิ่งนะครับ แล้วก็ไฟเป็นไฟโคมดำ นะครับ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหม นะครับ สวยนะครับ สองข้างนะครับ สวยเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ไม่มีแตกไม่มีน้ำเข้านะครับ ไฟหน้ากับไฟหลังผมเข้าใจว่าอ่าเขาจะซื้อมาทั้งชุดเลยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ มีท่อใส่มานะครับ เสียงไม่ดังนะครับ เสียงดังนุ่มๆนะครับ ถือว่าโอเค ผมมองแล้วผ่านไม่ดังแบบเลอะเทอะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะครับ รถคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับ ก็ อ่า ผู้หญิงตัวเล็กก็ไม่ค่อยเบาะก็เลยไม่ค่อยยุบนะครับ เป็นผ้าเดิมนะครับ เบาะยังเป็นเบาะผ้าเดิมอยู่นะครับ เป็นกำมะหยี่เดิมทั้งสองฝั่งนะครับ มีตำหนิบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ ในรถอายุอานามประมาณนี้นะครับ คอนโซลคอนโซลหน้านะครับ สวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ ต้องตามคอนเซ็ปต์ผมนะครับ ซื้อรถผมจะเน้นหน่อยนะครับ คอนโซลหน้าขอสวยนะครับ หลุมเลื่อนมงเลื่อนไมล์นะครับ อุปกรณ์ใช้ได้หมดนะครับ รถวิ่งมาแสนเก้านะครับ ไมล์มาอย่างนี้ผมไม่มีการเคลียร์นะครับ มีจอนะครับ จอสองดินนะครับ เครื่องเสียงใช้ได้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ออโต้นะครับ ภายในถือว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ไม่น่าเกลียดในราคานี้นะครับนี่นะครับ นี่คอนโซลด้านคนนั่งนะครับ ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะ อ่าเห็นไหมผมเน้นเลยนะครับ เพราะรถเวลาผมไปซื้อหา ผมชอบคอนโซลหน้าสวยๆภายในค่อนข้างเรียบร้อยนะครับเพราะคนไปใช้ต่อก็จะนะ ในราคานี้ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับเบาะด้านคนนั่งไม่ขาดเลยนะครับ ทางด้านคนขับก็ไม่ขาดนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ พวกนี้เป็นฟอกเอาได้นะครับ แต่ผมว่ามันโอเคแล้วแหละผมเลยไม่ยุ่งกับเขานะครับ ตามประตงพลาสติกไม่ขาวนะครับพรมเป็นพรมเดิมของเขานะครับซิตี้นะครับพรมก็ค่อนข้างสะอาดอยู่นะครับ อ่านี่แผงประตูนะครับ เป็นแผงด้านคนนั่งนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมเลยนะนะครับ ผ้าเพื่อกันมาหยงกันมาหยีสวยนะครับ นี่แผงคอนโทรลคอนโทรลสวยนะครับ เพราะว่ารถผู้หญิงอ่ะเขาก็ไม่ค่อยไปยุ่งเท่าไหร่นะครับ กับพวกอ่าซิ่งหรือแต่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าได้สวยไปนะครับไป อ่าอันนี้ทางด้านคนนั่งหลังนะครับ ด้านด้านหลังข้างหลังนะครับ ด้านคนนั่งนะครับ ก็แผงสวยเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ตัวเปิดกระจกตัว control ถือว่าดีนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะไม่ขาดนะครับข้างหลัง แผงซาวข้างหลังถือว่าดีนะครับ เป็นแผงซาวเดิมนะนะครับเบาะเบอร์ไม่ขาดนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีพรมเป็นพรมเดิมนะครับพรมของซิตี้เดิมนะครับ แผงหลังคุ้งหลังคาถือว่าสวยนะครับ ไม่สกปรกนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่า อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นประตูนะครับ แผงประตูด้านหลังคนขับนะครับ ก็สภาพเดียวกันนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับพรมเพิ่มประตูไม่ย่นไม่ยุบนะครับ แผงประตูไม่ขาดนะครับ ไม่ดำถือว่าสวยนะครับเบาะไม่ขาดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวผมให้ดูตามซอกนะครับ หลังจากดูภายในไปแล้วดูตามซอก นะครับ ติดเดิมเยอะนะครับ รถไม่มีโดนหนักนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำ นะครับ สติกเกอร์ลมยางยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ เสาสวยนะครับ รถไม่มีโดนหนักนะครับ ซอกประตูนะครับ เดิมนะครับ กาวเดิม อันนี้ประตูหลังนะ อ่า นี่ประตูหน้านะครับ กาวเดิมนะครับ แสดงว่าประตูเป็นของเดิมนะครับ รถไม่มีโดนข้างหนักนะครับ อ่า นี่รีวิวแผงไปแล้ว นี่รีวิวให้ดูอีกทีนึงครับ เรื่องกาว นะครับ กาวเป็นกาวเดิมนะครับ รถไม่มีโดนหนักนะ นี่นะครับ อันนี้เสาด้านซ้ายนะครับ เสาไม่มีโย้ไม่มีบวมนะ รถค่อนข้างเดิม ติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ ดูง่ายนะครับรถคันนี้ อ่า นี่กาวประตูหลังนะครับ ครบสี่ประตูคือไม่มีโดนนะครับ ข้างไม่มีโดนหนักนะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สภาพด้านท้ายฝากระโปรงท้าย นะครับ กาวเดิมนะครับ ฝากระโปรงท้ายเป็นฝากระโปรงเดิม นะครับ ไม่มีโดนหนัก นะครับ ก็ดูพิจารณากันไปด้วยนะครับ ประกอบไปด้วยนี่นะครับ อันนี้เป็น ด้านซ้ายนะครับ เสาซุ้มด้านซ้ายนะครับ ซุ้มหลังด้านซ้ายนะครับ สติกเกอร์ นะครับ ที่แปะตรงนี้ยังอยู่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่รอยอาร์คนะครับ คมชัดนะครับ ชัดเจน อ่า อันนี้ด้านด้านซ้ายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กาวเดิม รอยอาร์คเดิมนะครับ รถไม่มีโดนหลัง ไม่มีโดนหนักนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊ส นะครับ อ่า ผมหลังก็จะสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่กูข้างนะครับ สวย นะครับ อ่า อันนี้หลุมยางอะไหล่นะครับ กาวยังเป็นกาวเดิมอยู่ รถไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ เท่าที่ผมดู อาจจะมีสนิมบ้าง เป็นชื้น มีน้ำอะไรพวกนี้ไปขังนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ถือว่าปกติยางหลงอะไหล่นะครับ อยู่ครบนะครับ หลุมยางอะไหล่ค่อนข้างสวยนะครับรถคันนี้ ด้วยอายุนามขนาดนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ก็คือรถไม่ได้มาซิ่งเซิ่งใส่ท่ออะไรนะครับ รถนี่คันนอกคันหน้าเดิม นะครับ เม็ดอาร์คคมชัด นะครับ ไม่มีโดนแรงไม่มีแน่นอนนะครับ อ่ะ อันนี้ทางซุ้มทางด้านคนนั่งนะครับ ก็จะมีแผ่นเป็นแผ่นในนี่ของเขาเลยนะครับ บาร์โค้ดของเขายังอยู่ครบนะครับ แล้วแผ่นสติ๊กเกอร์นะครับ น้ำยาแอร์อยู่ครบนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คคมชัดนะครับ ดูง่ายนะครับรถคันนี้ นะครับ อ่านี่นะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมนะครับ คานหน้าค่อนข้างตรงเลยนะถ้ามันโดนมามันจะมีคดมีอะไรนะครับ ห้องเครื่องก็จะเดิมๆอย่างที่ผมบอกนะครับเครื่องก็จะเป็นเครื่องตัวธรรมดาไม่ใช่เครื่อง วีเทค นะครับแต่ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับมีที่ป้ายมันหลุดไปหลุดทุกคันผมเห็นหลุดทุกคันนะครับ แต่รวมๆถือว่าโอเคนะครับกองเกิงเดิม ความร้อนความร้อนปกตินะครับเท่าที่ผมขี่อยู่นะเท่าที่ผมสัมผัสความร้อนปกตินะครับแอร์เย็น นะครับ นี่นะครับรอยองรอยอาร์ตคมชัดนะครับเดี๋ยวผมค่อยสตาร์ทให้ดูเนาะ อันนี้ดูห้องเครื่องกันไปก่อนนะครับประกอบการตัดสินใจกันด้วยนะครับช่วยกันดูด้วยนะครับ ฝากระโปรงนะครับกาวเดิม นะครับ นี่นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ยังอยู่นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่คมชัดนะครับดูง่ายนะครับรถคันนี้นะครับ แต่รถเคยเคลียร์สีมาแล้วเคยอาบน้ำมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับคุยกันมาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่ะนี่นะครับไฟอุปกรณ์ใช้ได้หมดนะครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับเครื่องไม่สวิงนะครับสังเกตเครื่องไม่สวิง นะครับเครื่องไม่มีสวิง นะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลยแหละคันนี้นะครับมีจอสองดินให้นะครับก็คือ แอร์เย็นเพียงพอแหละอย่างที่ผมบอกคันนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดในราคานี้ครับมีจอมาให้นะครับแอร์เย็นแอร์เย็นมากอะคันนี้นะครับผมยังชอบเลย นะครับ อุปกรณ์ภายในก็ประมาณนี้เนาะกี้ก็ดูกันไปแล้วนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะครับนี่พวงมาลัยนะครับ จริงๆตัวนี้ปรับวิทยุได้แต่เขาเอาวิทยุเดิมออกไปแล้วนะครับตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์เจ็ด speed เนาะ รู้กันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆที่เล่นนะครับ Honda ตัวนี้ก็เหมือนกับแจ๊สนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องนะครับ นี่นะครับเครื่องเดินค่อนข้างเรียบนะครับไม่สะบัดนะครับคือเครื่องอายุอานามขนาดนี้นะครับอ่าตั้งแต่ปีศูนย์สี่มารถอายุเป็นสิบปีเครื่องเดินได้ขนาดนี้ผมถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะ เนี่ย เดินไม่สะบัดนะ หาเพื่อนๆดูนะ เครื่องไม่มีไอนะไม่พ่นนะ ก็ยังถือว่าพอได้นะครับคนเอาไปใช้นะครับผมว่าโอเคอยู่นะครับก็ช่วยต้องดูกันด้วยนะคนซื้อก็ต้องช่วยกันดูนะครับประกอบการตัดสินใจกันด้วยนะครับก็ผมว่าเครื่องมันโอเคอยู่ความร้อนความร้อนปกตินะครับเท่าที่ผมสัมผัสกับเขาอยู่ไม่นานระยะทางประมาณร้อยกว่าโลนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเครื่องก็ค่อนข้างเงียบไม่มีตัวไหนที่ดังผิดปกตินะครับก็ประมาณนี้ให้ฟังอีกที อ่าผมคิดว่าค่อนข้างจะละเอียดนะครับผมรีวิวมานะครับ ก็ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่สนใจนะครับก็อ่า รถราคาหลักหมื่นนะครับซิตี้ท้าอ่าซิตี้ ตัวแมงสาบนะครับปีศูนย์สี่ นะครับราคาหลักหมื่นนะครับก็ ลองทักมานะครับในเพจ Nano OK ก็ได้นะครับ Facebook Nano OK ก็ได้นะครับแล้วใครดู YouTube ก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ลองโทรมานะครับราคาเดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิป นะครับผมก็ยังไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปดูบัญชีก่อนนะครับว่าอ่าเราเก็บงานเราทำอะไรไปเท่าไหร่นะครับก็ นะครับถือว่ารถคันนี้น่าจับตาแล้วก็ช่วยกันในนี้ด้วยนะครับ เรา จะเรียกว่าอะไรอ่ะก็ช่วยกันดูประกอบการตัดสินใจไปด้วยนะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับกับ Nano OK นะจ๊ะก็ฝากติดตามไว้นะครับถ้ามีรถอะไรเข้ามานะครับก็ เราก็จะมานำเสนอแล้วก็มาขายกันนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า ภาษีหกเจ็ดนะครับภาษีไม่ขาดนะครับภาษีปีหน้านะครับผม